เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่า นี่เป็นเรื่องจริง หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องเล่า
แม่...ที่ไม่เคยจากไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ เล่าเรื่องหลอน คืนนี้ฉันจะพาคุณย้อนกลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีเรื่องเล่ากันมานาน เกี่ยวกับแม่คนหนึ่ง ที่ไม่ยอมจากไป แม้แต่หลังความตาย เพื่อปกป้องลูกจากคนที่ทำร้าย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่มันคือความรักที่น่ากลัวที่สุดแบบหนึ่ง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือ มีบ้านหลังเก่าๆตั้งอยู่ใกล้ป่าช้า เป็นบ้านไม้ยกพื้น เต็มไปด้วยเถาวัลย์ที่เลื้อยตามเสาเรือน คนในหมู่บ้านเรียกบ้านหลังนั้นว่า บ้านแม่ติ๋ม แม่ติ๋มเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกชายคนหนึ่งชื่อดิน เด็กผิวคล้ำ ขี้อาย ไม่ค่อยพูด แต่คนในหมู่บ้านกลับกลัวแม่ติ๋ม บอกว่าเธอมีของ มีอาคม มีคนเคยเห็นเธอไปวัดกลางคืน เห็นนั่งทำพิธีใต้ต้นโพหลังบ้าน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง เพราะเธอรักลูกจนถึงขั้นวิปลาส การตายของแม่และการเริ่มต้นของการกลั่นแกล้ง แม่ติ๋มตายตอนกลางคืนในคืนฝนตกหนัก ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น คนที่เจอศพคือยายแสง เพื่อนบ้าน ที่เอาข้าวมาให้ เธอเล่าว่าตอนเปิดประตูเข้าไป บ้านทั้งหลังเงียบราวกับไม่มีชีวิต บนเตียงไม้มีเพียงร่างของแม่ติ๋มนอนนิ่ง ตาเบิกโพลง ริมฝีปากมีรอยเลือดแห้งกรัง มือข้างหนึ่งกำเข็มหมอที่ใช้ในพิธีทางไสยเวท บางคนบอกว่าแม่ติ๋มตายเพราะของย้อน เพราะเธอเคยทำของใส่ผัวเก่าให้รักลูก ไม่กลับไปหาเมียน้อย แต่บางคนก็ว่า ผัวเก่ากลับมาขู่กรรโชกเงิน แม่ติ๋มไม่ยอมให้ เลยกินยาตาย เพราะกลัวลูกจะถูกรังแกอีก แต่สิ่งที่แน่นอนคือ ตอนที่เธอตาย ดินนั่งกอดขาม่าอยู่ใต้เตียง และไม่ยอมพูดอะไรอีกเลย นานเกือบ2 สัปดาห์ หลังงานศพเธอไป ไม่มีญาติคนไหนมารับดินไปเลี้ยง ไม่มีแม้กระทั่งใครเสนอจะช่วย ผู้ใหญ่บ้านเลยให้ดินอยู่ต่อในบ้านหลังเดิม โดยอ้างว่าบ้านนี้ลงของไว้อยู่แล้ว เด็กมันจะปลอดภัยกว่าที่อื่น แต่ใครจะรู้ ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการกลั่นแกล้งแบบเงียบๆที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคำด่า กลางคืน เด็กๆบางคนมาขว้างก้อนหินขึ้นหลังคา แล้วตะโกน ผีแม่ติ๋มออกมาเด้ ผีบ้า บางครั้งก็มีเสียงตะโกนใส่หน้าต่าง ไอ้ลูกผี ออกมาสิ แม่แกไม่อยู่แล้ว แม้แต่เด็กผู้หญิงบางคนก็เริ่มหลบหน้า เพราะเชื่อว่าลูกแม่ทำของ เดินใกล้แล้วจะดวงตก จะโดนของเล่นงาน ที่โรงเรียน ครูก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดินนั่งหลังห้องเงียบๆ ไม่มีเพื่อน บางวันข้าวก็ไม่กล้ากิน เพราะโดนใส่เศษหญ้าในกล่อง โดนวาดรูปผีแม่ติ๋มใส่หนังสือเรียน ครูเห็น แต่ก็พูดแค่ อย่าเล่นกันแรง วันหนึ่ง ดินโดนมัดมือมัดเท้าใต้ถุนโรงเรียน เด็กคนหนึ่งตะโกนว่า ถ้ามึงไม่ร้อง ผีแม่ติ๋มมึงจะมาไหม พวกเขาหัวเราะกันลั่น ก่อนจะวิ่งหนี ทิ้งดินไว้ทั้งอย่างนั้นจนเย็น เช้าวันถัดมา มีคนเห็นรอยเท้าเปียกน้ำโคลน เดินวนรอบใต้ถุน ไม่มีใครรู้ว่าเป็นของใคร ไม่มีฝนเมื่อคืน ไม่มีใครใส่รองเท้าขนาดนั้นในหมู่บ้าน หลังจากวันนั้น เด็กคนหนึ่งที่แกล้งดินประจำ ชื่อว่าบอย ก็เริ่มละเมอร้องไห้ตอนกลางคืน บอกว่าเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ข้างเตียง แล้วเช้าวันหนึ่ง เขาเอาตุ๊กตาหมีโปรดของตัวเอง ไปแขวนคอไว้หน้าบ้านแม่ติ๋ม ไม่มีใครรู้ว่าทำไม แม้แต่ตัวเขาเอง ความตายของแม่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันเหมือนอะไรบางอย่างได้เริ่มต้นขึ้นหลังจากนั้น บางคนว่าดินเป็นแค่เด็กเงียบๆธรรมดา แต่บางคนก็เชื่อว่า เขาคือสะพานที่เชื่อมโลกของคนเป็น กับโลกของแม่ติ๋ม และเธอก็ยังไม่ไปไหนเลย คืนหนึ่ง เด็กที่ชื่ออาร์ตที่แกล้งดินหนักที่สุด กลับมาบ้าน แล้วบอกว่าฝันเห็นผู้หญิงผมยาวเดินตาม พอวันต่อมา อาร์ตขี่จักรยานล้มกระแทกศีรษะ เสียชีวิต ชาวบ้านเริ่มกระซิบว่า
แม่ติ๋มกลับมา ต่อมา เบียร์เด็กอีกคนที่เคยมัดดินไว้ใต้ถุน ก็หายตัวไปในป่า หลังได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อ ตำรวจตามหาหลายวัน สุดท้ายเจอแต่รองเท้าเด็กวางอยู่กลางต้นไม้ ครูพี่เลี้ยงคนหนึ่งเริ่มสงสัย เพราะทุกครั้งที่มีเด็กแกล้งดิน ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้น ครูเลยแอบติดกล้องที่โรงเรียน และในคืนหนึ่ง เธอเห็นภาพขนหัวลุก เงาหญิงสาวผมยาว ยืนอยู่หน้าห้องเรียน มองเข้าไปหาดิน ในตอนกลางวัน ห้องนั้นล็อกจากด้านใน วันถัดมากล้องวงจรปิดก็พัง ผู้ใหญ่บ้านคนเก่าเล่าว่า แม่ติ๋มเคยเรียนไสยเวทจากพระอาจารย์สายเหนียว เพื่อป้องกันลูก เพราะดินเคยถูกทำร้ายสาหัสเมื่อตอนยังเล็ก แม่ติ๋มจึงลงยันต์ผูกวิญญาณไว้กับบ้านหลังนั้น เพื่อคุ้มครองลูกจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ ไม่มีใครเชื่อ จนกระทั่ง ครูคนนั้นหายตัวไป หลังช่วยดินหนีการแกล้ง กล้องหน้าบ้าน จับภาพผู้หญิงชุดไทยผมยาว เดินเข้าห้องครู แต่ไม่เคยเห็นเดินออกมา ปีต่อมา ดินเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์ล้มกลางคืนตรงทางโค้งหน้าบ้าน คนในหมู่บ้านโล่งใจ คิดว่าเมื่อดินตาย วิญญาณแม่ติ๋มคงไปผุดไปเกิด แต่ เสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมเด็กยังดังทุกคืน มีเด็กคนหนึ่งพูดกับแม่ว่า แม่ติ๋มมากอดผมเมื่อคืน แล้วก็ไข้ขึ้นไม่หยุด วันหนึ่ง มีคนเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้น เพื่อพิสูจน์เรื่องผี พวกเขาเจอกล่องไม้เก่าๆ ข้างในมีตุ๊กตาหุ่นดิน รูปร่างคล้ายลูกเด็ก และกระดาษเขียนว่า แม่จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายลูกอีก แม่ลูกจะตายไปแล้ว เรื่องราวนี้กลายเป็นตำนาน ที่ไม่มีใครกล้าย่างเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีก บางคืนจะเห็นเงาเด็กชายวิ่งเล่นใต้ถุนบ้าน และหญิงสาวในชุดขาว ยืนมองจากระเบียง เพราะความรักของแน่ไม่เคยตาย แม้แต่หลังความตาย คุณกำลังฟัง เล่าเรื่องหลอน และนี่คือเรื่องของ แม่ที่ไม่เคยจากไป หากคืนนี้ คุณได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็ก ลองถามตัวเองให้ดี ว่าใครร้อง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ถ้ายังมีชีวิตอยู่ นะคะ